สวัสดีครับ นะครับพบกับเซลนุกนะครับณัฐิพงศ์ปฏิโชตินะครับ วันนี้นะครับได้รับหน้าที่นะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับได้รับหน้าที่ไลฟ์สดนะครับนะวันนี้นะครับ เราอยู่ที่นะครับคูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูรนะครับ กับกิจกรรมนะครับและวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ วันนี้เซลนุกจะพาทุกท่านไปพบกับนะครับกิจกรรม งานนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับวันนักเกี่ยวมืออาชีพก็ว่าได้ของคูโบต้าเจริญชัยนะครับ ซึ่งนะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับจะเข้ามาร่วมงานมากกว่า 100 กว่าชีวิตนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลนุกจะพาเข้าไปชมในงานนะครับ เดี๋ยวคร่าวๆก่อนวันนี้ นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาด้วยพี่น้องเด้อนะครับ มือว่านรถเกี่ยวนะสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับ บอกไปเลยว่านะครับในกิจกรรมนะครับว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ พนักงานสาวสวยที่มาต้อนรับนะครับ แล้วก็ในส่วนของพนักงานขายนะครับว่าจะเป็นในทีมของผู้จัดการนะครับวันนี้วันนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะแต่ว่าผู้ลูกค้าก็ทยอยกันเดินทางกันเข้ามานะครับวันนี้บอกไว้เลยว่าผู้ใดจองในงานนะครับ มีส่วนลดนะครับโอ้โหบอกเลยครับเป็นแสนนะครับแล้วก็มีทีปรึกษาการขายนะครับคอยต้อนรับลูกค้า นะครับเพราะว่าที่มีบูธต่างๆนะครับมื้อนี้เซี่ยวนุกจะพาไปชมนะครับมื้อนี้เป็นเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์นะครับมื้อนี้โบยนะครับ ชิวๆนะครับบ่ซีเรียสนะครับแล้วก็ผมจะพาไปชมบูธ มื้อนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ผู้ใดที่ กำลังมองหารถเกี่ยวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมื้อนี้นะครับน้องเอนะครับเพราะว่าจะเป็น DC 70 Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมื้อนี้ จะได้พบ กับข้อมูลข่าวสารนะครับมื้อนี้ในงานนะครับหนึ่งนะครับท่านจะได้พบกับนะครับคอนเสิร์ตนะครับหมอลำซิ่งเอวขั้นเทพนะครับในงานนะครับนะแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเซลนุกพาไปชมแต่ละบูธกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมว่าขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับเนาะ วันนี้นะครับตอนนี้ไลฟ์สดนะครับเนาะ
ครับ
ว่าอยู่ไสเนาะ
อำเภอสำโรงครับ
อำเภอสำโรงบ่ครับ
แม่ครับ
นะครับผมมื้อนี้ก็ดีใจนะครับเนาะมื้อนี้เป็นงานรถเกี่ยว
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นไงครับฝนดีบ่ครับทั้งบ้าน
ดีครับเขางามโพด
นะครับมีลูกค้าจากอำเภอสำโรงนะครับพอมาตั้งแต่จังม่วงครับ
มาฮอดนี่3 โมงกว่า
โอ้ครับเป็น
มาแต่บ้าน
มีรถเกี่ยวมากกว่าหรือรถไถครับ
มีทั้งรถเกี่ยวรถไถ
อ๋อมีทั้งสองเลยเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้นะครับหวังว่าถ้าได้พบโปรโมชั่นดีๆเนาะถ้ามีโอกาสจะจองเนาะพ่อเนาะ
ต้องมานี่ล่ะ
<laughs> แม่นครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมบูธทางในนะครับ ขอบคุณพ่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอชิโอชิ นี่ก็คือบูธของ ลงทะเบียนนะครับเบื้องนะครับเซลล์นุกผ้ามาเบื้องบนนี้ก็คือลูกค้าเพื่อนให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มากันโอ้ถือว่าเป๊ะเป๊ะแห้งนะครับเพราะว่างานเขาเริ่ม10 โมงเนาะนะครับน้องโอน้องโอครับเมื่อนี้ในบูธมีของชำร่วยเห็นไหมครับ
มีค่ะ วันนี้มีของชำร่วยให้เยอะเลยนะคะยกตัวอย่าง
ครับผม โอ้โห
ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ผ้าขนแมวหรือเปล่า
ผ้าขนหนู
โอ้
เป็นผ้าขนหนู
มือนี้ชิวๆนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับเส้นกมประมาณกมเก่าเนาะตั้งแต่ในเมืองมานะครับอยู่เส้นทางอำนาจเนี่ยจะพบกับเป็นโชว์รูมที่ใหญ่สุด
แมนค่ะ
โชว์รูมเก่าแก่หรือทุกคนหูว่า8 ไร่ของเขานั่นเองนะครับจะมีครบทุกสินค้าเลยเนาะ
แมนค่ะ
ครับผม
แนะนำลูกค้าเนาะถ้าไผเขามาร่วมงานนะคะก็คือมาลงทะเบียนรับของชำร่วยให้มาได้ทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาเตรียมไว้หลายอยากแจก
ครับ แมนครับผม โอเค ครับผม
เยอะๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณน้องโอหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเขาไปพูดต่อไปนะครับ
ครับเรียนเชิญครับลูกค้าราย
บูธขายเอาบูธขายกัน
ก็ ลงทะเบียนรับชำร่วย
พี่ดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ดาวันนี้ เขาบอกว่าจองเป็นไงครับพี่วันนี้
จองเพียบเลยค่ะงานนี้
ส่วนลดเป็นไงพี่เป็นแสนนะ
ส่วนลดแรงมากเลยค่ะสูงสุดนะคะ
โอ้ อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนค่ะสูงสุดเยอะมากนะคะท่านใด
ครับผม ครับผม
จองในงานนี่ก็จะมีแบบ
สนใจจองเข้ามาในงานนี้เลยไม่
ครับ
รับรางวัล
มาไม่เป็นไรจองเข้ามาในงานได้
ที่มันเป็น
โอ
รางวัลผู้
ส่งชื่อมาเลย
เคครับ
จองก็
โอ
ค่ะ
คือรางวัล้มันจะชิ้นใหญ่ขึ้น
เราจะให้สิทธิพิเศษลูกค้านะ
ครับผม
ก็จะเป็น
คะ
ใช่ครับ
พวก
ท่านใดสนใจยิงไลน์เข้ามาเลยเนาะ
ครับผม
มาเอง
นี่คือ
ส่งข้อความเข้ามาเลย
นะครับ
บูธขายของเรา
ค่ะ
ก็
นะพี่ดาเนาะ
ขั้นต่ำ
เราลงทะเบียนแล้วเป็นบูธขายโอเคขอบคุณพี่ดานะครับขอบคุณครับ ต่อไปกันเลยครับผม นี่บูธอะไรเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
ครับมาจากทางไหนครับผม ยางเธอโอ้เมืองอุบลใกล้ๆนี้เองนะครับเดี๋ยวบัตรนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็คือ
ก็เดี๋ยวนี้เขาจะ
บูธอะไรนะครับบูธอะไรแล้วก็
ไลฟ์สดนะครับตอนนี้ก็คือ
นี่เป็นรถที่
ไป กดติดตามได้นะที่เพจคูโบต้าเจริญชัยเลี่ยงเมืองนะครับตอนนี้ก็
นะครับเป็นรถโมบายนะครับที่คูโบต้าเจริญชัยนะครับได้นำ มาถึงที่แล้วก็เปิดตัวในงานนี้เลยนะครับผม
จะเป็นที่เซลลุกนะครับจาก
เดี๋ยวขอเชิญพี่ฝนครับมานี่หน่อยพี่ฝนครับ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวขอ
ไลฟ์สดนะครับ
สอบถามเทคนิคหน่อยพี่ฝนนะครับ
คนที่มีมือถือนะครับก็เข้าไปดูได้
มีอีหยังพิเศษบ่ของอะไรเฮา
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ได้
พิเศษของอะไรนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
อะไรก็จะมีส่วนลดพิเศษ
ครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจของโครงการเซอร์วิสแคร์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือ
ก็จะ โบยากค่ะแค่มัดจำ500
ตามนั่ง
บาท
โอ
มัด้จำไว้ 500 บาทแล้วก็จะมี
นะครับเสียง
500
สร้างออกไปตรวจเช็คให้นะคะ
โอ
ของโครงการเซอร์วิสแคร์ก็จะรับ
้
เสียงรถจะเยอะหน่อย
กระเป๋า ได้รับเสื้อนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นถ้าซื้อในงานวันนี้เลย
ครับผม
ก็เชิญลูกค้านะครับที่
ครบ5,000 บาท รับทันทีเสื้อสวยๆนะคะเสื้อ้
โอ เสื้อนี้ไม่มีขายที่ไหนนะครับ
ไม่มีค่ะ
ต้องซื้ออะไรเท่านั้น
ต้องเสื้ออะไรเท่านั้นที่ใดนะคะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็มีการให้คำปรึกษา
นะครับครับผม
ให้คำปรึกษาหรือบอกกันลูกค้าอยากสอบถามว่าช่วงนี้อะไรรถเกี่ยวมาหรือยัง
ครับผม
แล้วก็มีโปรยังแน่ยังก็สามารถถามในเพจเขาก็ได้ค่ะได้เพื่อนค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวที่เลือกกับลูกค้ามาร่วมงานหรือผ่านมานะก็แวะมาที่บูธอะไรได้ขอบคุณมีฝนนะครับนะครับแล้วก็
ได้ค่ะ ครับครับ
นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเซลนุกจะพาไปอีกหนึ่งบูธนะครับ
เดี๋ยวก็ เชิญลูกค้านะครับ
อันนี้คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คือบูธของแผนกบริการนะครับวันนี้แผนกบริการมีอะไรพิเศษไหมครับวันนี้
วันนี้ถ้าลงทะเบียนก็จะได้รับกระเป๋าผ้า
โอ้โห
หนึ่ง
กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน นะครับนี่คือพิเศษเลยนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรื่องของรายละเอียดลึกๆเนาะ เดี๋ยวให้ลูกค้ามาสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทางฝ่ายบริการนะครับมื้อนี้เฮาสิมีครบเบิดเด้อพี่น้องนะสัญญาณของมาตั้งแต่
ได้ค่ะ
ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ขาย อะไรบริการนะครับแล้วที่นี่เฮาจะพาไปชมนะครับ มื้อนี้นะครับว่าลูกค้าเพิ่นเริ่มมาหลายซ้ำไหนนะครับ สัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยบ่ครับพ่อสวัสดีครับพ่อมาแต่จังม่วงผมไลฟ์สดอยู่เด้อพ่อเด้อครับ
ออก
มาตั้งแต่จังม่วงครับ
ออกแต่บ้านเนาะครับ
ครับ
มาอยู่ บ้านโมงหนึ่ง
ครับผม พ่ออยู่อำเภอใดครับ
อยู่ศรีเมืองใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่ โอ้ยนะครับได้ยินว่าพ่อจะมาจองนะมันบ่ <laughs> หยิบกดดันเลยนะครับเนาะเอ้า
ครับจอง จองอยู่ครับ
ครับผม ครับผม
จองไว้แล้วอยู่
ครับผมมื้อนี้ก็อยู่น้ำกันจนฮอดบ่าย
สาขาดอนมดแดง
2นะพ่อเด้อมีหมอลำซิ่งมีอาหารเครื่องดื่มฟรีนะครับมื้อนี้นะครับลูกค้าขอบคุณลูกค้านะครับเด้อครับที่มาร่วมงานแล้วก็ ตอนนี้นะครับ เราจะพบกับบูธนะครับของโดรนการเกษตรนะครับ นี่นะครับสิได้พบกับ การนะครับแจ้งโปรโมชั่นและก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์ของโดรนตัวใหม่ของเรานะครับตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ P30 นะครับ 502,000 บาทนะครับเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับเดี๋ยวให้เซลล์ขันเทพเพิ่นมาแนะนำในงานนะครับเซลล์ตุจะพาเบิ่งรอบๆนะครับแล้วก็ ที่พลาดบ่ได้ก็คือนี่ครับของรางวัลทั้งบัดนะครับผู้การสมใจครับสวัสดีครับอันนี้เฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้พูดนี่
ผู้นี้ไว้แจกผู้จองรถครับมื้อนี้แจกให้เบิดเลยของเห็นนี่ครับ
แจกอย่างเดียว อันนี้นะครับเป็นผู้ว่างกำหนดการทั้งเบิดนะครับในงานนะครับ
ไป
ผู้มีประสบการณ์
ในการแจกรางวัลวะ
มากกว่า 20 ปีนะครับ <laughs> นะครับนี่คือ
ตัวนี้ลูกค้าเริ่ม
นี่
เรื่อยๆครับตาม
ครับที่ทั้งคูโบต้าเจริญชัยเพิ่นแนะนำมาแจกนะครับบ่ให้เอาไว้นะครับให้จอในงานเนี่ยคือรับหลายอย่างแห้งครับมื้อนี้แล้วก็ส่วนลดเนี่ยเลยครับหลายแห้งแล้วก็
นะครับ
ขอบคุณนะครับไปยังเวทีนะครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้เซลเอครับมื้อนี้เวทีอลังการแห้งนะครับบอกมาเลยว่า2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเต็มๆนะครับที่จะรับชมคอนเสิร์ตนะครับจาก น้องนางหางเครื่องนะครับแล้วก็หมอลำฝ่ายหญิงหมอลำฝ่ายชายนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นประกาศชื่อเองว่าเพิ่นจะเป็นไผเซลนกบ่บอกนะครับเพราะว่า <coughs> นะครับเพราะว่ามามันสิสะดุดนะครับ
หาอะไร
นะครับแล้วก็เดี๋ยว
ขายลูกค้าที่กำลังจะมาเนาะนะครับอีก
วันนี้ นะครับก่อนที่จะจบไล่เซลนกจะพาไปชมนะครับ
นาทีเดียว นะครับ เนาะนะครับ
รถนะครับ
เดี๋ยว
ตัวใหม่นะครับของเรานะครับมื้อนี้นะครับก่อนที่จะเข้ากำหนดการในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเซลเอพามาเบิ่งรถก่อนครับ
เดี๋ยวจะได้บริ
นี่ครับผมขั้นแรกนะครับก็จะเป็นDC 93G คาบินคิสนะครับนี่ครับมือนี้นะครับในงานนะครับที่จะโชว์มือนี้นะครับ
สวัสดีนะครับทุกท่าน
นะเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นยังนะครับมาถามที่ปรึกษาการขายของคูโบต้าเจริญชัยได้เลยนะครับมื้อนี้เฮามาพร้อมกันประมาณว่า
สวัสดี นะครับผมเสี่ยวเอกนะครับ นะครับลิน
โอ้หลายคนนะครับ
นะครับตอนนี้คนทยอยมา
มื้อนี้นะครับ ในจุดร่วมนะมื้อนี้เที่ยวนกเรื่องบอกนะครับจะมีทั้งสาขาดอนมดแดง
ตามกันมาเดี๋ยวเหลืออีก
สาขาวลิน
มา เลย
สาขาสำโรงสาขาชยางกูรและก็สาขาเลียงเมือง
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยว
เซลล์ทุกคนนะครับจะมาร่วมงานกันอยู่นี่นะครับแล้วก็มื้อนี้นะครับเฮาจัดทั่วจังหวัดอุบลนะครับแต่
เอาสิ เพราะว่าให้เกียรติถึงมา
ฝั่งทั้งเดชอุดมก็มีนะครับผมเครื่องในก็มีนะครับเนาะ
15 รางวัลก่อนเนาะนะครับเห็น
แม่นพี่บุญก็มีนะครับผู้ใดไก่ใสนะครับเข้าบริการจองนะครับตัวนี้
คนที่กำลังมานะครับให้เขาลงทะเบียนก่อนเนาะ
นะครับแล้วก็รุ่นต่อไปนะพี่เอนะครับผม
เพจ
เป็นรุ่นนะครับ
เดี๋ยว ห้องที่จะ
นี่นะครับตัวใหญ่เฮ้า DC 105นะครับ X นะครับคาบินนะครับตู้แอร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่คือรุ่นใหญ่ของเฮาเลยนะครับผู้ใดนะครับอยากเป็นนักเกี่ยวมืออาชีพ
เอา
หรือว่ามองหารถเกี่ยวนะครับให้เขามามือนี้เลยครับมาจองเอาสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับส่วนรถเป็นแสนนะครับผม นะครับแล้วก็รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปของเฮานะครับ ตัวนี้จะเป็น DC 70G Pro นะครับ G ก็คืออุ้มเนาะครับเนาะ
ให้เกียรติคนสิมาอยากแจก
นะครับตัวนี้จะเป็น อุ้มนะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็คือ 70G Pro นะครับ
มาแหลกเลยคนแรกนะคน แรกลงทะเบียนคนแรก
ที่ลูกค้าถามมาว่า
จำได้
70 Pro นะครับนี่เขามาเลยครับเขามาจองกันเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ
เลย คนแรก
นะ
เอา
ตัวนี้จะเป็น DC 70 Pro รองกระสอบนะครับนี่รองกระสอบพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องก็สิบอกว่าแบบตรงนะครับชาวบ้านเท่ากับแบบตรงนะครับ
ไม่รู้
นะครับที่คนถามหากันนะครับอ่ะ พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางด้านหนุนเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่
โอ้ดีใจหลายครับพี่น้องท้องฟ้าตอนนี้เปิดโล่งนะครับ
นะ
เพราะว่าไอ้
XL
พ่อปู่เพิ่นนะครับให้โอกาสทั้งเฮาได้จัดงานนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามซื้อพอแล้วนิดนึงก่อนว่า
มื้อนี้พายุเข้าบ่ต่ำกว่า 3มื้อนะครับพี่น้องนะครับ
นะครับได้ว่าสนุกแค่ไหน
มื้อนี้เดี๋ยวไป
อ่ะ มาแต่ตั้งไหนซื้ออย่าง
ทางบุญนะครับเดี๋ยวจะให้ทางพิธีกรเพิ่นอยู่หน้าเวทีนะครับเนาะ นะครับก็จบไปเลย ก็นะครับฝากไว้นำนะครับสำหรับงานวันนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับแล้วก็
ใส่
มื้อนี้ผมดีใจนะครับที่ได้มาทำการไลฟ์สดให้ลูกค้าได้เห็นภาพแล้วว่าคูโบต้าเจริญชัยเฮามีงานยิ่งใหญ่แต่ละปีเลยครับบ่ว่าจะเป็นงานรถเกี่ยวรถไถรถขุดแต่มื้อนี้งานรถเกี่ยว คุณลูกค้านะครับที่มองหารถเกี่ยวนะครับหรือเป็นนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับที่จะมองหาสินค้าที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพนะครับของคูโบต้าเจริญชัยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในงานนะครับในรายละเอียดลึกๆนะครับวันนี้เขามาจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะสำหรับไลฟ์สดมื้อนี้นะครับเซลล์ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว มีต่ออีกนะครับเดี๋ยวไปพอกันอีกช่วง ในกิจกรรมเดี๋ยวเซลล์นกจะพาไปช่วงมา กิจกรรมในมื้อนี้นะครับเวลาจังม่วงเดี๋ยวมาพอกันใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวเอาช่วงเช้าขอเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอา